ไหนใครมีข้อข้องใจเกี่ยวกับการดูค่าคอมมิชชั่นการเป็นนายหน้าบ้าง บางคนเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าตกลงได้ตรงไหนหรือได้แล้วทำไม ถูกยกเลิก หรือดูอะไรยังไงวันไหน วันนี้เจ้าแม่ไอทีจะมาตอบให้ทั้งหมดเลยนะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้และ เทคนิคที่ถูกซ่อนอยู่ตรงนี้มาดูค่ะ เข้ามาที่หน้าช่องของเราเองนะ เรามากดตรงตะกร้านะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาตรง TikTok Shop ค่ะ จากนั้นให้มาตรงค่าคอมมิชชั่นนะคะ เราจะสังเกตได้ว่านะคะ ตรงนี้จะมี ตรงนี้เป็นยอดเงินนะคะ ตรงนี้คือกดถอนได้เลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ คือคำสั่งซื้อในโปรแกรมก็คือ ทุกอย่าง สินค้าที่เรา ได้ขายผ่านหน้าช่องเรานะ ที่มีคนซื้อผ่านหน้าช่องของเรานะคะ นี่ ก็จะมีเนี่ย แบบนี้มาโชว์รายละเอียด เราก็จะรู้นะคะว่ามีสินค้าชิ้นไหนบ้างนะคะ ที่ลูกค้าซื้อจริงและ cancel นะ ซื้อจริงนะคะ ก็จะมีอย่างนี้เอาเลื่อนมาดูด้านล่างดีกว่า นะคะ ซื้อจริงนี้เลยค่ะ นี่คือการซื้อจริงนะคะ276นะคะ.21ค่าคอมมิชชั่น41 บาทใช่ไหมคะ ค่าคอมจริง 41 บาทเห็นไหม ตรงเนี้ยตรงช่องสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นช่องที่ถ้าเงินเข้า และตรงนี้ขึ้นว่าชำระแล้วก็นี่เลย เรียกว่าเงินเข้าตามจริง ส่วนมาดูอันนี้ค่ะ นี่ ค่าคอมมิชชั่นนะคะ53 บาท ตรงนี้ทำไมเป็นศูนย์ เป็นศูนย์ก็เพราะว่าคุณสังเกตตรงนี้ คำว่าไม่มีสิทธิ์คืออะไร จริงๆแล้วมันคือลูกค้า cancel หรือยกเลิกคำสั่งซื้อที่เคยกดนะคะ ไม่ใช่ว่าร้านไม่ให้ค่าคอมมิชชั่นเรานะ อันนี้ทุกคนต้องเข้าใจใหม่นะคะว่าที่ค่าคอมมิชชั่นเป็นศูนย์เนี่ย เป็นเพราะว่าลูกค้ากดสั่งซื้อแล้ว แล้วยกเลิกอาจจะไปเลือกสินค้าตัวใหม่ก็ได้นะ ก็ไม่ผิดนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะอยู่ระหว่างดำเนินการนะคะ คอมมิชชั่น 75 บาทนะคะ ตัวนี้ค่าคอมมิชชั่นตามจริงนะคะ เป็นขีดๆแบบนี้คือรอทางร้านได้รับเงินนะคะ แล้วเราก็ถึงจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากตรงนี้ ก็จะมาขึ้นเป็น 75 บาทเหมือนกับเจ้าตัวนี้นะคะ ที่ขึ้นว่าค่าคอมมิชชั่นตามจริงแล้วมันจะขึ้นว่าชำระแล้วค่ะนะ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆสังเกตดีๆนะคะ ว่าไอการที่ขึ้นคอมมิชชั่นศูนย์แบบนี้ไม่มีสิทธิ์แสดงว่าลูกค้ายกเลิกนะ เราจะเช็คได้ยังไงว่าเราจะได้เงินวันไหน มันจะมีคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าสินค้าถึงมือลูกค้าแล้วหรือยังนะคะ ถ้าถึงแล้วไม่ใช่ว่าเงินจะเข้าเลย ต้องรอให้ลูกค้ากดรีวิวสินค้าให้เรียบร้อยก่อน แล้ว ระบบ ที่ TikTok โอนเงินให้กับร้านเรียบร้อยแล้ว แล้วเรานี่แหละถึงจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะจ๊ะ จริงๆสามารถดูได้อีกอันหนึ่งนะคะสำหรับ อันที่ไม่มีสิทธิ์นะคะ อันที่ไม่มีสิทธิ์แล้วเป็นศูนย์แบบเนี้ยเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ เรากดเข้าไปดูได้เองเลยว่า คือลูกค้ายกเลิกนะคะ เห็นไหมนะคะ เอาเป็นว่าเข้าใจตามนี้นะคะว่าการจ่ายค่าคอมมิชชั่นนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นศูนย์ลูกค้าอาจจะยกเลิกนะคะ ส่วนถ้าเป็นขีดๆตรงนี้คือรอดำเนินการ และส่วนถ้าเป็นยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้นี่สังเกตตรงนี้ชำระเรียบร้อยแล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นตามนี้เลย เดี๋ยววันนี้ขอถอนไปซื้อของเล่นให้ของขวัญสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เมื่อเรากดถอนเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้เพิ่มบัญชีตรงนี้ก็กดเพิ่มได้เลยนะคะ ส่วนครูเพิ่มไปแล้วก็จะกดเลือกได้เลยนะคะ ว่าเอาบัญชีนี้และใส่ยอดเงินเลยค่ะ ถอนทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะถูกหักไปนะคะ 1.5 สตางค์นะคะ ก็1บาท50 สตางค์นั่นเอง ทุกครั้งในการถอนจะมีค่าบริการตามนี้ เราก็จะได้รับเงิน 748 บาทนะคะ กดถอนค่ะ ยืนยันการถอน ซึ่งไวมากค่ะ ก็ไปดูที่บัญชีได้เลยค่ะ ว่าเงินจะเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ เคลียร์แล้วนะ ว่าทำไมเราไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมเป็นศูนย์ และทำไมไม่มีสิทธิ์ที่จะได้อันนั้น ก็ตอบไว้ชัดเจนในคลิปนี้แล้วนะ ใครชอบข้อมูล เคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์มาคุยกันเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าเราจะได้ไม่เข้าใจผิดร้านต้นทางว่า เอ๊ะ ทำไมฉันไม่ได้ค่าคอม จริงๆแล้วคือลูกค้าอาจจะยกเลิกสินค้าที่กดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วก็เป็นได้จ้า